ลือสนั่น เธอคนนี้อาจจะเป็นผู้จัดการคนใหม่ บิ้วกิ้น-พีพี หลังนาดาวปิดตัว ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับช็อกไปตามๆกัน หลังจากที่นาดาวบางกอกออกมาแถลงการว่าจะยุบตัวในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้หลังจากเป็นค่ายที่ผลิตนักแสดงมากฝีมือ และผลิตคอนเทนต์มายาวนาน 12 ปี ล่าสุดมดดำคชาภาได้มีการพูดถึงบิ้วกิ้น-พีพี ผ่านรายการข่าวใส่ไข่ถึงเส้นทางการไปต่อในวงการบันเทิงว่าเขาบอกไปอยู่กับหวานเจี๊ยบป่ะยายหวานเจี๊ยบพร้อมจะดูแลเขาอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะยายหวานเจี๊ยบเขาวิ่งตามดาราวิ่งตามพีพีบิ้วกิ้นนะเธอหวานเจี๊ยบทิ้งหมดนะทิ้งหมดนะชมพงชมพู่ทิ้งหมดนะเธอวิ่งตามพีพีบิ้วกิ้นนะแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงคงต้องติดตามกันต่อไปหากมีความคืบหน้าทีมงานจะนำมาเสนอให้ทราบนะคะ